พี่เป้
ครับ
เบิ่งแมว
แมวเป็นหยัง
แมวตัวใหญ่
มันเป็นหยังล่ะ
มันลักข้าว
เขาซิม เขาบ่อิ่มแล้ว ผมถ่ายไว้อยู่นี่ เห็นบ่นี่
ชิม ชิม
แค่ชิม เขาบอกชิมนะครับ เขาบอกแค่ชิมนะครับ บ่ชิมแล้วครับ เต็มเต็ม บ่ชิมละ เต็มเต็ม
มีแต่คนทิ้งยายดาวอ่ะ
สงสัยเขาทิ้งแล้วมั้ง เขาลืมแล้วล่ะ
บ่มีผู้ใดสนใจยายดาวเลย
เขาทิ้งแล้ว เขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว ลูกสองคนไม่รับ ฉิบหายแล้วบัดนี้
ดูป้าดาว ป้าดาวมาโปรดแล้ว ต่อไปเป็นเธอแล้วอะ
ตะลุ
เธอเป็นโปรด
ตะลุโตนเถอะล่ะ อะไร จะกลับบ้านตอนไหนนี่ ฮะ กลับตอนไหน กลับตอนไหนลูก
กลับบ้านจะกินซี่โครง
ไปกินซี่โครงหมูย่าง โอ้โห
เอาเตามาย่าง
ตาเหลือโตนมากอะ พี่อยากกินเนื้อซี่โครงย่างมาหลายวัน แม่บ่ว่างสักเทื่อ
จะได้กินไหมวันนี้นี่ บ่
นี่แม่ก็ซักผ้าเยอะด้วย ย่างเสร็จก็นู่นละ 3-4 ทุ่มเลย
แล้วบัดนี้บ่มีรถกลับบ้าน เสร็จ บ่มีรถกลับบ้านแล้ว นอนนี่แหละ นอนนี่แหละ ไป ทำประวัติพี่เบียร์ มีคนไข้มารายใหม่ <laughs> ทำประวัติ เขาไม่มารับแล้ว เขาปล่อยทิ้งแล้ว
โอ้ พี่เนี่ยโดนมึงแม่ โอ้ย
บ่มีคนมาฮับนะครับ โทรหาลูกกะ ลูกกะบ่รับสาย ไม่มีใครรับสายเลย เขาตัดหางปล่อยวัดแล้ว
น้องเอาไป
ไอ้บันเทิง
เจ้า
ย่าง
รถลูกพังก็เลยเอามาซ่อมเพราะท่านได้แล้ว
ไอ้บันเทิงย่างไปส่ง2 กิโล เออ
แล้วก็มาส่ง
ส่งกันไปส่งกันมา
แล้ว
ส่งกันไปส่งกันมานะครับ
ท่านไม่อยู่
โอ้ฝากหมายเลขโทรกลับด้วย โทรเบอร์ก็ไม่ติดครับ
อันนี้ก็ฝากไว้เอง
เอาแล้วนะเขาเบื่อยายดาวแล้วนะคะมีแต่ฝากหมายเลขโทรกลับ
เออ
โทร Messenger อันนี้โทรเบอร์ละโทรเบอร์ฝากหมายเลขโทรศัพท์ละ
ชิบหายแล้วบัดนี้
เป็นตาเหลือโตนใช่วะ
ว่า เออน่านะ บัว ไม่มีใครรับเลย
ไม่มีสัญญาณตอบรับในหมายเลขนี้ ตุ๊ด
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเอิ้น เขา ไม่วันนี้ไม่มีรถไง ไม่มีรถ รถไม่มีรถอยู่กับเขา
เขาบอกวันนี้ค่าแรงแต่ละคนเขาจะลดไปแล้ว
วันนี้ไม่มีรถนะครับไม่มีรถ
ไอ้แบมนี่ไม่ได้เลยเบียร์กลับบ้านทำเดี๋ยวโทรแล้ว
อิ่มแล้ว โอ้ยเก็บถ้วยเก็บซ้ำ ถ้วยเก็บซ่านในพร้อมดีครับดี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 
อันนี้โทรติดไม่รับ
ยาง เตรียมแล้วไปส่ง เพียมแล้วไปส่งเนี่ยมึงส่งเหรอ
จะได้พี่แอมว่าจะได้ไม่ต้องล้างถ้วย
เขาบ่มีคนมาหับดอก เขาปล่อยทิมแล้ว
พี่เบียร์เหรอ บ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้ เขาจะไปซักผ้า
เขาปล่อยทิมแล้วเขาปล่อยทิมแล้ว
รอกลับพร้อมกัน เอาผ้าไปไว้ไปอยู่ไกลไกล
โอ้ยไม่ได้กินหรอกหมูอ้วนเอ้ยซี่โครงหมูนะ
ไม่ได้ดอกวันนี้วันนี้ก็ไม่ได้ ไอ้บีมมาที่ชาร์จแม่มา เออพี่ดาว
เฟซเขาปิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทันอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้ส่งเบียร์พรุ่งนี้
ปั่น ปั่นจักรยานกลับ เออ
เขารับแล้วสิ
เออ
พูดก็เหมือนเขารับโทรศัพท์อยู่
เออ เออ
รับอยู่รับ
โอ้รับแล้ว
ยังไม่ทอดทิ้ง
ยังไม่ทิ้งครับ โอ้
ยังไม่ทอดทิ้งยังไม่ทอดทิ้ง
สรุปแล้วได้กลับครับ เกือบไม่มีคนมาครับ เกือบไม่มีใครมารับนะครับ
โอ้ยน้องว่าหาที่โกหก
จะยังวะ
ตายแล้ว
เสร็จตอนไหนก็ได้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งยังไม่ได้กลับนะครับ ลูกยังไม่มาครับผม เกือบโดนปล่อยทิ้งครับ
ซี่โครงนินจาไหม ไปด้วยเลย ไปด้วย
ไก่หมูก็อยู่ใกล้ไก่หมูคู่นะ
เดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย อ่ะ นางงามนี่ไปไหนมาเนาะนี่ ใส่ของฝาก อะไร ได้หมดแหละ นั่น โอ้ย เหลืออีกหลายวัน เราอยู่ด้วยกันอีกหลายวัน ไม่ต้องเป็นห่วง เซเว่นมานะครับ ซื้อของมาฝากว่างั้น โอ้ย รอคนมารับนี่ สงสัยจะเป็นลูกชายนะครับ มารับครับ เดี๋ยวก็คงได้กลับนะครับ วันนี้อาจจะค่ำหน่อยนะครับผม อาจจะอยู่ค่ำหน่อย ติดต่อกันไม่ได้ครับ ติดต่อกันบ่ได้ เพิ่งติดต่อกันได้ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ เบิ่งแล้วก็คิดฮอดเฮือน เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านครับ บ่ได้กลับบ้านมาปีกว่าแล้ว มาอยู่บ้านเพิ่นปีกว่าแล้วครับ ปีกว่าแล้ว จะได้ฉลองปีใหม่อีกแล้วนี่ มาหาซื้อแนวกินอีกแล้วผู้ใหญ่บ้าน สรุปแล้วใครมารับนี่ลูกชาย นึกว่าเขาจะปล่อยทิ้ง <laughs> ลูกชายมารับครับ เออ ดีอยู่ แล้วได้แวะโน่นแวะนี่อีก ซื้อของกลับบ้าน พอดีตัว ตายแล้วครับ จะมีลูกชายมาครับนะครับ